สวัสดีค่ะ พี่ตุ้ม นางสาวมาลีประสงค์ดี เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ งานบริการสื่อสิ่งพิมพ์ต่อเนื่อง สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ วันนี้พี่ตุ้มจะมาแนะนำการเข้าใช้ฐานข้อมูลกิตภาคออนไลน์ เค พี อาร์ ยู e-Clipping ก่อนอื่นพี่จะขอแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกับฐานข้อมูลกิตภาคออนไลน์ก่อนนะคะฐานข้อมูลกิตภาคออนไลน์จัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับข้อมูลข่าวสารกิตภาคย้อนหลัง สะดวกต่อการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูล ให้บริการสืบค้นในรูปแบบออนไลน์ มีทั้งข่าวสัมภาษณ์ บทความ บทวิเคราะห์ วิจารณ์ รายงาน ข้อเขียนอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรของภาครัฐ และภาคเอกชน เหตุการณ์สำคัญ รวมถึงประวัติของบุคคลสำคัญด้วยค่ะ โดยสามารถสืบค้นย้อนหลังได้ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน และสามารถสืบค้นได้จากชื่อหนังสือพิมพ์ได้มากกว่า สิบ ชื่อเรื่องเลยค่ะต่อไปพี่จะมาแนะนำการเข้าใช้บริการฐานข้อมูลกิตภาคออนไลน์กันนะคะ ขั้นตอนการเข้าใช้บริการฐานข้อมูลกิตภาคออนไลน์ เข้าสู่เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เลือกการให้บริการ เลือกฐานข้อมูล เลือกฐานข้อมูลกิตภาคออนไลน์ e-Clipping เมื่อเลือกแล้วก็จะปรากฏหน้าจอของฐานข้อมูลกิตภาคออนไลน์ น้องๆก็ต้องใส่คำค้นเข้าไป อย่างคำค้นที่น้องๆจะต้องการค้นหา ก็สามารถค้นหาได้จากชื่อเรื่องวันเดือนปีของข่าว ชื่อหนังสือพิมพ์ หัวเรื่องประเภทของข่าว วันนี้พี่จะยกตัวอย่างหาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ เราก็พิมพ์ไปว่าไทยรัฐเมื่อพิมพ์ไทยรัฐเรียบร้อยแล้วเรากดคำว่าค้นหาค่ะเมื่อคลิกคำว่าค้นหาแล้วก็จะปรากฏบทความที่มีข่าวจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐขึ้นมาให้เราเลือก เมื่อเราเลือกบทความที่เราต้องการแล้วเรากดที่คลิกรายละเอียดค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าของกิตภาคออนไลน์แล้วก็จะประกอบด้วยเลขทะเบียน วันที่ ชื่อหนังสือพิมพ์ หน้า ชื่อผู้แต่ง ราคา หัวข้อข่าว ผู้จัดทำ หัวเรื่อง ประเภทของข่าว แล้วก็ตามด้วยไฟล์รูปภาพของกิตภาคฉบับนั้นค่ะเพียงขั้นตอนง่ายๆเท่านี้น้องๆก็จะสามารถเข้าใช้ฐานข้อมูลกิตภาคออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาตามที่น้องๆต้องการได้แล้วค่ะ หากน้องๆท่านใดมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักวิทยาบริการ พี่ตุ้มยินดีให้บริการค่ะ